สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อวงจร นะครับ ให้ เอ ที นะครับ แปดเก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ เป็น MICROCONTROLLER ยี่สิบขานะครับ ให้สามารถทำงานได้นะครับ ว่าต่ออย่างไรนะครับ ขั้นแรก เราก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่าเขาใช้ วี ซี ซี ได้เท่าที่เท่าไหร่ครับ วี ซี ซี ที่ใช้ได้นะครับ คือค่า สองจุดเจ็ด นะครับ ถึง หก โวลต์นะครับ อยู่ในช่วง สองจุดเจ็ด ถึง หก โวลต์นะครับ เป็น operating range แปลว่า มันสามารถทำงานได้ในช่วงนี้นะครับ สองจุดเจ็ด ถึง หก โวลต์นะครับ ส่วนความถี่นะครับ คริสตัลนะครับ ศูนย์ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ใช้ได้ตั้งอย่าไม่ให้เกิน ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อไฟนะครับ ขั้นที่หนึ่งครับ ต่อไฟนะครับ ต่อไฟ วี ซี ซี ห้า โวลต์เข้าที่ขา วี ซี ซี นะครับ ก็ทำการต่อไฟนะครับ ต่อไฟ วี ซี ซี ตรงนี้นะครับ ห้า โวลต์นะครับ ต่อไฟแหล่งจ่ายมานะครับ แหล่งจ่ายไฟ ห้า โวลต์นะครับ ต่อเข้าที่ขา ยี่สิบ นะครับ วี ซี ซี นะครับ ห้า โวลต์นะครับ ต่อไปก็ต่อกราวนะครับ ขั้นที่สองต่อกราวเข้าที่ขากราวนะครับ ต่อกราวเข้าที่ขาติดนะครับ อันนี้คือกราวนะครับ สัญลักษณ์กราวนะครับ ต่อไปครับ ขั้นที่สามก็ต่อคริสตัลนะครับ คริสตัลสร้างความถี่นะครับ อของเบอร์ เอ ที แปดเก้า เอ สองห้าศูนย์ สองศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ จะอยู่ในช่วง ศูนย์เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ให้เกิน ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยต่อเข้าที่ขาสี่กับขาห้านะครับ เห็นไหมครับ คริสตัลนะครับ จะต่อเข้าที่ขา X ต้นสองนะครับ กับ X ต้นหนึ่งนะครับ คือขาสี่กับขาห้านะครับ คริสตัลจะมีสองขานะครับ มันจะไม่มีขั้วนะครับ มันจะไม่มีขั้ว ขาไหนก็ได้ครับ ใส่เข้าไปที่ X ต้นสองและอีกขาที่เหลือก็ใส่ไป X ต้นหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องต่อ เซรามิกให้เขาด้วยนะครับ ขาละหนึ่งตัวนะครับ ค่า ยี่สิบสอง พี เอฟ ได้มาจากไหนครับ เราพิมพ์คำว่า พี เอฟ เข้าไปตรงนี้นะครับ พี เอฟ นะครับ แล้วก็ก็ enter ครับ อ่าเขาจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ การต่อนะ การต่อคริสตัลนะครับ ไอตัวนี้คือคริสตัลนะครับ ไอตัวนี้คือเซรามิกครับสองตัวนะครับ อ่า อ่า ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นะครับ สองตัวนะครับ อ่า ถ้าใช้เป็นแบบคริสตัลนะครับ ถ้าใช้เป็นแบบคริสตัลนะครับ ให้ใช้ที่ สามสิบ พี เอฟ นะครับ บวกลบ สิบ พี เอฟ นะครับ หมายถึงว่า ยี่สิบ พี เอฟ ถึง สี่สิบ พี เอฟ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครใช้เป็นเซรามิก resonator นะครับ ถ้าใช้เป็นเซรามิก resonator นะครับ ก็ให้ใช้ที่ สี่สิบ พี เอฟ บวกลบ สิบ พี เอฟ นะครับ หมายถึง สามสิบ พี เอฟ ถึงใช้ได้อยู่ในช่วง สามสิบ พี เอฟ ถึง ห้าสิบ พี เอฟ นะครับ แต่ของผมใช้คริสตัลนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ พี เอฟ นะครับ อ่าทีนี้คริสตัลก็จบแล้วนะครับ การต่อนะครับ การต่อใน Data Sheet ก็มีบอกไว้แล้วนะครับ อ่า C Ceramic ก็ไม่มีขั้วเหมือนกันนะครับ มีสองขานะครับ ขาหนึ่งก็ต่อเข้าขาสี่นะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งก็ต่อลงกาวเลยนะครับ อ่าส่วนอีกอันนึงก็ใช้ ยี่สิบสอง พี เอฟ นะครับ มันช่วงอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ พี เอฟ นะครับ ผมเลือกใช้ ยี่สิบสอง พี เอฟ นะครับ อ่า ไม่มีขั้วเหมือนกันนะครับ ขาหนึ่งต่อเข้าไปที่ขาห้านะครับ อีกขาหนึ่งต่อลงกาวนะครับ อ่า เป็นอันจบนะครับ อ่า ทีนี้ ก็ อ่า ไปตรงไหนต่อครับ อ่า ทีนี้ก็เรื่อง reset ครับ ที่ขา reset นะครับ ให้ต่อ C สี่จุดเจ็ด ไมโครครับ อ่า ที่ขา reset ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือไฟ ห้าโวลต์นะครับ อ่า C สี่จุดเจ็ด ไมโครนี่จะเป็น C กระป๋องนะครับ C แบบมีขั้วนะครับ ขั้วบวกให้ต่อที่แหล่งจ่ายไฟ วี ซี ซี นะครับ ขั้วลบให้ต่อลงที่ขาที่ขา reset นี่นะครับ ต่อที่ขาหนึ่งนะครับ ขา reset นะครับ ต่อที่ขา reset นะครับ อ่า หมายความว่าไงครับ ถ้ามีไฟบวกที่ขา reset นะครับ อันนี้จะเขียนว่า อาร์ เอส ที slash วี พี พี นะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าไม่มีขีดลบข้างบนนะครับ ไม่มีขีดลบข้างบนก็หมายถึงอะไรครับ เป็นไฟบวกนะครับ ใช้ไฟบวกนะครับ เป็นการ reset นะครับ ส่วนอันนี้ วี พี พี นะครับ ก็ไม่มี ก็ไม่มีขีดลบด้านบนเหมือนกันนะครับ เมื่อไม่มีขีดลบด้านบน ก็หมายถึงก็ต้องใช้ไฟบวกเหมือนกันนะครับ วี พี พี ก็ย่อมาจาก Voltage Programming นะครับ ก็ต้องใช้ไฟบวกเหมือนกันนะครับ แต่ ในที่นี้เราต่อวงจรนะครับ เราใช้เป็น reset นะครับ สรุปก็คือต่อไฟบวกทั้ง reset และ วี พี พี นะครับ แต่ วี พี พี เป็นการโปรแกรมนะครับ แต่ในที่เราต่อใช้นี่คือต่อเป็นขา reset นะครับ วิธีต่อก็คือขั้วบวกนะครับ ต่อกับไฟแหล่งจ่ายไฟ ห้าโวลต์นะครับ แล้วขั้วลบต่อกับ ขา อาร์ เอส ที นะครับ ขาหนึ่งนะครับ ส่วนยังไงครับ ต่อจากนั้น R R นะครับ เอา R ค่า สิบ เค นะครับ มาต่อ อที่ขา R ไอ reset นี่นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ต่อเข้าไปที่ ground นะครับ ขา reset จะต่ออุปกรณ์สองตัวนะครับ คือ C กระป๋องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ R ความต้านทานหนึ่งตัวนะครับ R น่าจะต่อลงกาวนะครับ ส่วน ส่วน C กระป๋องนี่ก็ต่อจากแหล่งจ่ายไฟมาบวกห้าโวลต์นะครับ ให้ต่อที่ห้าโวลต์นะครับ ถ้าต่อ เป็น สิบกว่าโวลต์มาก็พังเลยนะครับ มันจะพังเลยนะครับขานี้เสียเลยนะครับ แล้ว MICROCONTROLLER จะเสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาต่อต้องระวังนะครับ ให้ต่อที่ห้าโวลต์นะครับ เอ่อแล้วทีนี้ เอ่อตัวที่หนึ่งคือ C กระป๋องนะครับ ตัวที่สองก็คือ R นะครับ ต่อสองตัวนะครับ reset หลักการทำงานของมันก็คือครับ หลักการทำงานคือคือครับ R ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่นะครับ เมื่อเวลาเราปิดไฟนะครับ เราเลิกใช้ MICROCONTROLLER นะครับ อาร์ สิบ เค เนี่ยจะทำหน้าที่คลายประจุนะครับ ให้กับ ให้กับ C ตัวนี้นะครับ จะทำการคลายประจุออกนะครับ โดยการดึงลงกราวนะครับ ผลก็คือ C ตัวนี้จะมีไม่มีประจุเหลืออยู่เลยนะครับ เมื่อไม่มีประจุเหลืออยู่เลย ก็เปรียบเสมือนความต้านทานต่ำนะครับ มันจะกลายเป็นความต้านทานต่ำแล้วเมื่อเราเปิดไฟขึ้นมานะครับ ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ก็จะวิ่งนะครับ ผ่านเข้ามาที่ขา reset ตรงๆเลยนะครับ เนื่องจากความต้านทานต่ำนะครับ มันจึงเหมือนเปรียบเหมือนว่าช็อตไฟ ห้า โวลต์ลงมาที่ขา reset นี่ตรงตรงๆเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับ เมื่อมันต่อเข้ามาที่ขา reset ตรงๆนะครับ ขานี้ก็จะมีไฟ ห้า โวลต์ชั่วขณะครับ ส่วน R ตัวนี้นะครับ สิบ เค นะครับทำหน้าที่ดึงกระแสลงมานะครับ ลงกาวนะครับ ดึงกระแสไฟที่มันไหลเข้ามาตรงๆนี้นะครับ ดึงลงกาวนะครับ สิบ เค จะสามารถดึงได้สูงสุด ห้าร้อย ไมโครแอมป์นะครับ ดึงกระแสได้สูงสุด ห้าร้อย ไมโครแอมป์นะครับ ที่ ห้า โวลต์นะครับ มันจะทำการดึงกระแสเพื่ออะไรครับ เพื่อเก็บประจุให้ C ตัวนี้นะครับ เมื่อมีกระแสไหล มานะครับ มันก็จะทำการเก็บประจุนะครับ กระแสไหลยิ่งมาก ยิ่งเก็บประจุไวนะครับ ถ้าไหลช้า ถ้ากระแสไหลน้อยนะครับ การเก็บประจุก็จะนานขึ้นนะครับ มันจะนานการเก็บประจุให้ C ตัวนี้ เมื่อ C ตัวนี้มีความต้านทานสูง นะครับ เปรียบเสมือนวงจรตัดขาดออกจากกันนะครับ ไฟ วี ซี ซี ห้า โวลต์ไม่สามารถไหลผ่านมาได้อีกแล้วนะครับ และขา อาร์ สิบ เค นี่ก็ต่อลงกาวนะครับ ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นกราวเนี่ย ขา อาร์ เอส ที ก็จะกลายเป็นกราวนะครับ ส่วน อ่าส่วนส่วน R ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเพิ่มค่าเป็น สิบ เค กว่า สิบ เค อ่าขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้การจำกัดกระแส การดึงกระแส ได้น้อยลงนะครับทำให้ ขารีเซ็ตเนี่ยมีไฟ มีไฟ มีไฟอ่า มี logic หนึ่งครับ ได้นานขึ้นนะครับ ให้มีไฟได้นานขึ้นนะครับ จะมีไฟได้นานขึ้นนะครับ ถ้า R ค่านี้เพิ่มขึ้น กระแสก็จะต่ำลงนะครับ การเก็บประจุก็จะช้าลงนะครับทำให้ขานี้เป็นหนึ่งได้นานขึ้นนะครับ เป็นไฟได้นานขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่ม C สี่เจ็ด ไมโครเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้เป็น สิบ ไมโครอะไรอย่างนี้นะครับ หรือเท่าไหร่ที่มันเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะ กว่าจะเก็บประจุ เต็มนะครับ มันก็จะใช้เวลานานกว่า สี่จุดเจ็ด ไมโครนะครับ ถ้าเราเพิ่มค่าใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้ส่งผลให้ขารีเซ็ต ใช้เวลาในการรีเซ็ตนานเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สรุปก็คือถ้าเราเพิ่มค่า R สิบ เค นะครับ หรือ สี่จุดเจ็ด ไมโครขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้ขารีเซ็ตเนี่ย มีไฟเป็นหนึ่งหรือมีไฟได้นานขึ้นนะครับ ส่วนการรีเซ็ตถ้าเราไม่มีต่อสองตัวนี้ลงมานะครับ MICROCONTROLLER จะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะเราจะต้องให้มัน ประมวลผลภายในก่อนนะครับ แล้วก็รีเซ็ตกลับมาที่ค่าเริ่มต้นก่อนนะครับจึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไม่มีสองตัวนี้ MICROCONTROLLER ก็จะไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปนะครับ ต้องรีเซ็ตให้มันประมวลผลสักระยะหนึ่งนะครับ แต่เป็นเวลาที่รวดเร็วมากครับ เราจะไม่รู้ว่ามัน เวลามันเร็วมากนะครับ ส่วน ส่วนถ้าใครอยากจะให้มันรีเซ็ตขณะที่ MICROCONTROLLER ทำงานนะครับ ให้มันเริ่มต้นทำทำงานใหม่ในขณะที่ MICROCONTROLLER ทำงานนะครับ เราก็ต้องใช้สวิตช์นะครับ สวิตช์ นะครับ ซึ่งมีสองขานะครับ ขาหนึ่งก็ต่อเข้าที่บวกห้าโวลต์นะครับ อีกขาหนึ่งก็ต่อเข้าที่ ground นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ไฟห้าโวลต์ก็จะวิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาที่ขานี้ มันจะเป็นหนึ่งครับ เมื่อเป็นหนึ่งมันก็จะทำการรีเซ็ตทันทีนะครับ มันจะทำการรีเซ็ตทันทีนะครับ กดแล้วเราก็ไม่ต้องแช่นะครับ กดแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ เพราะช่วงเวลาที่มันทำการรีเซ็ตนั้นมันแป๊บเดียวเองนะครับ กดแล้วก็ปล่อยก็ มันก็รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ เรื่องการรีเซ็ตก็จบแล้วนะครับ ก็ติดตามบทต่อไปครับ ขอบคุณครับ